สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมน้องบูจากเพจหนอนนก Gaming วันนี้ก็จะมาเล่น map Roblox ABA rank 1v1 กันนะครับ ไปดูกันเลยไปก็ตาแรกไปแล้วฮะแบน เขาน่าจะแบนคิริซุมุอยู่แล้วเนาะ เกมนี้มีหลายหลายเรื่องนะครับวันพีซดราก้อนบอลอันนี้ก็แบนเป็นเวจิต้ากันโหแบนตัวเดียวกันด้วย ปล่อยคิริซุมุหลุดเนาะก็เรามาเล่นเทพ1-1กันเลยดีกว่าแล้วก็เฮเทพ1-1นะครับก็เขาเป็นตัวที่ combo ได้ง่ายและไวที่สุดนะครับสำหรับเฮ เลือกเขาเลือกตัวอะไร โอ้โอ้หลอดเลือดไม่ขึ้น เนี่ยคนเล่นเป็นกันนะ โอ้โห ไปก่อนเลย1คิว เรียบร้อยครับ แล้วก็ตามไป1คิวเช่นกันบอก มาต่อขโมยขึ้นฟ้าไปฮะ ประจำมันก็กด Q น่าจะดีกว่า ครับเขาใช้ท่าไปแล้ว เนี่ยครับเนี่ยเทพ1-1ครับ <laughs> มันเล่นง่ายครับเฮ้ก็1ไปท่าแดด2ก็ฟันใกล้ ส่วน3เนี่ยก็กระโดดวาร์ปขึ้นนะ4ก็วาร์ปไปด้านหลัง ถ้าโดนบล็อกก็จบนะฮะก็ง่ายๆเล่นงี้เลยฮะ เขาก็จะไม่ทันกันตัวนี้ เวลาเขายิงมาแล้วก็กดกันโอ้ กันไม่ไหว แต้มเขา250อยู่นะ ก็น่าจะยังไม่สามารถอันติได้ กดแปลงร่างได้ ผมแปลงร่างได้แล้วเนาะครับ คือ305จะแปลงร่างได้315เขาแปลงร่างได้ แปลงร่างแล้ว ก็ทิ้งระยะห่างกับเขาไว้ โอ้ คอมโบง่ายๆ4 3 2ครับง่ายๆเลยถ้าโดนเขา นี่ครับเขาเล่นไม่ได้ละเรียบร้อยฮะ โอ้ชีวิตนี่ก็จะมีอยู่4ชีวิตนะครับ ผมไม่ได้เล่นพีเอนานอยู่สักตัว โอ้ วิ่งอ่ะ กัน ผมมังกรดำมาใส่เขาไม่ได้ โอเคครับ ผมน่าจะชนะอยู่ เรียบร้อยครับผมชนะแล้วสำหรับตาแรกที่เล่นง่ายๆประมาณนี้เลย ครับแรงตาแรก <laughs> เรียบร้อย ไปดูตาที่2กันเลย นะครับก็เข้าสู่ตาที่2นะครับก็ ให้ก็เป็นคิริซึงุก็ได้ ตัวนี้ขี้โกง มีปืนห้ามเวทฮะโกงอยู่ เอาแบนเป็นอุนคิวล่าเนาะ แล้วก็เล่นเป็น นี่ก็ได้ฮะ กันได้ทุกตัวโทชิโร่ถือว่าโกงอยู่ แต่กันพวก คลื่นพลังคาเมคาเมห้าไม่ได้ฮะก็ต้องไปวัดดูกันว่าตัวอะไร โอ้ไอเซนนะฮะเขาเล่นไอเซน ผมโม้ง่ายๆฮะ เรียบร้อยฮะ คิดว่ากด1เช็คระยะไปก่อนฮะ สี่โลเขาแตกโลเขาแตกโอ้ โหเขาตัดเวลา ไอเซน ตัดเวลาได้ด้วย โอ้เขาไม่โดนฮะ ก็เลยรักษาระยะห่างไว้ รอเขาพุ่งมา เขาพุ่งมางี้ ตาย คอมโบมันแรงครับ 4-2 หรือ 4-3 กันเลยก็ได้ ยิงเช็คระยะไป โอ้โห วาร์ปว่ะ โอ้เราต่อยเขาขึ้นฟ้าไม่ได้ รอ ถ้า2รีคูดาวเนาะ แล้วป้องกันงี้ อู้เกือบแล้ว เนี่ยคนเขาเกลียดตัวนี้กัน นักมายากลกล่องนะ รอเขาพุ่งมารอเขาพุ่งมา โดนท่าหนึ่งตอดไปเรื่อยๆนะถ้าเขาไม่พุ่งมา ขึ้นมาก็ตายครับ บางครั้งกดท่า3ไม่ค่อยโดน ยิงเช็คไป โอ้ยังไม่แปลงร่างนะ อ้าวเมื่อกี้ไม่ตายฮะ โอ้ตายแล้ว รอครับรอ งั้นต้องรออย่างเดียว กดกันแล้วก็ถอยถอยถอย เรียบร้อย เขายืนอยู่บนกับดัก ครับเอาละครับจังหวะนี้ ผมได้อันตีแล้วเนาะ ผมรอให้เขาตายอีกรอบนึงก่อน ถ้าเขาตายแล้วก็เล่นง่ายขึ้นหน่อย เรียบร้อยฮะ คือร่างนี้เรากันได้อยู่นะ แล้วเขาก็มีแปลงร่างนะครับ โอ้กันไม่ได้ฮะ วิธีชนะง่ายๆก็ สำหรับเทชิโร่ก็รอประมาณครึ่งหลอด เดี๋ยวแปลงร่างมาเลยก็ได้บังไข่ไว้ ก็สี่ไว้ แล้วก็แปลงร่าง ก็หลบ น้ำแข็งใส่เขา โอ้ไม่โดน โอ้เล่นยาก โอ้โอ้โอ้เกือบตาย โอ้อันติกล่องจบนะฮะ โอเคครับเข้าสู่เกมที่3แล้วจากแพ้ไปตาที่แล้วนะก็ ส่วนมากเขาก็จะเป็นตัวนี้กันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวตานี้เราเล่นเป็น ตัวตีใกล้ๆหน่อยแล้วกันฮะ เราก็เป็นโกฮังดีกว่า ก้อน เราเล่นโจลูโน่นะครับ <laughs> โจลูโน่นี่ก็เป็นตัวที่ตีได้ดีฮะ ไม่แต่ ต้องรอให้เขาเข้ามาถ้าเขาเล่นตัวไกลเราแพ้เลยทันที ต้องวัดดวงกันตอนนี้ เปลี่ยนตัวแล้วกันเป็นอิจิโกะ ตัว เดกุเนาะ นี่ใช่ตัวอะไร ไอตัวจากเกตนะครับ ตัวจากเกต เกมนี้ก็คือแรงเนี่ยก็คือบล็อกกันอย่างเดียวฮะ ในแรงก็จะมีคนพวก สองประเภทนะครับ ก็คือ running กับ สู้จริงๆ โอ้โกงอยู่ อุ้ย ยังโดนอยู่ เราใส่หน้ากาก เรารอคูลดาวน์หน้ากาก มาดูเถอะ เราแรงกว่าแน่นอนครับเราใส่หน้ากาก อู้ไม่โดน ตายเรียบร้อยครับครับ คิวแรก เราคูลดาวน์หน้ากากแล้วก็วิ่งอย่างเดียวฮะ ประเภทคน running ครับ รออุ้ยเกือบตาย มันตายอยู่ แรงอยู่แรงอยู่ ใส่หน้ากากไป ใส่หน้ากากก็จะฟันได้สองรอบ คอมโบครับ โอ้โหถอยครับถอย อย่าไปโดนท่าเขาไอ้ท่าลอยฟ้าหกหัวอะไรสักอย่างเนี่ย อุ๊บหลบหลังเรียบร้อยครับเกิดไหน ดาวหน้ากาก เขาเหลือเลือดอีกหนึ่ง สำหรับอิจิโกะร่างฮอนโลเนี่ยแปลงร่างได้สองร่างนะครับ ก็คือร่างฮอนโลที่ยังไม่ได้แสดงกับ ร่างอีกร่างเดี๋ยวผมเล่นร่างอีกร่างร่างที่ยังไม่ใส่หน้ากากกับร่างที่ใส่หน้ากากนะต้องเรียกอย่างนี้ ก็คือถ้าใส่หน้ากากจะเป็นร่างฮอนโล ถ้ายังไม่ใส่หน้ากากจะเป็นร่างมุเกสึนะฮะ โอ้ ครับ ทำไงก็ได้ให้เขาตายครับร่างนี้ โอเคเรียบร้อยครับเขาตายแล้ว ก็ รอเขาแปลงร่าง เขาแปลงร่างไม่ได้ครับ แล้วก็แปลงร่างเลยครับ มุเกสึนี่ instant kill นะครับก็คือทีเดียวจอดนะครับ ปล่อยเขาไว้ก่อน เรียบร้อยครับ เกมจบนะครับ มุเกสึ ง่ายๆครับ ครับ มุเกสึ หรืออิจิโกะฮอลโลก็เล่นกันอย่างนี้นะ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง BlueFlame Channel และเพจหนอนนก Gaming กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บายบาย